สวัสดีครับ อยู่กับช่องโชครังสรรค์อีกเช่นเคยนะครับผม ครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะครับ นานมากเลยนะครับ ก็ผมไม่ได้หายไปไหน ผมก็ทำงานปกตินะครับผม ทำงานวิ่งงานใช้ชีวิต ปกตินะครับ แต่ที่ไม่ปกติก็คือก็อาจจะมี ปวดขา นะครับ ที่ ยังเป็นเรื้อรังนะครับผม แล้วก็ แต่ก็ทำงานได้นะ ทำงานปกติ แล้วก็ที่ผมหายไปนานเนี่ย ที่ไม่ได้ทำคลิปเนี่ย เนื่องจากว่ามือถือเครื่องที่ทำคลิปลง YouTube เนี่ยมันพังนะครับผม ทีนี้ก็เลยไม่มีมือถือที่จะทำนะ แต่พอดีว่า ตอนนี้มีแล้ว เพราะว่า ผมได้ทำการไปดาวมา <laughs> ไปดาวจริงๆนะทุกคน ไม่ใช่พูดเล่นนะ ไปดาวแล้วก็ผ่อนนะ เนี่ยเครื่องที่ถ่ายอยู่เนี่ยไปดาวแล้วก็ผ่อน นะครับ <coughs> คือแม่บ้านเขาก็เห็นว่าไม่มีโทรศัพท์ทำคลิป YouTube ไม่ คือมันมีโทรศัพท์เหลืออยู่เครื่องเดียวอะครับ ผมก็ต้องใช้ทำงานด้วย <coughs> มันหลายอย่าง มันถ้าทำคลิปด้วยอะไรด้วยเนี่ย โทรศัพท์มันจะ ไม่ไหว มันจะรวนนะครับผม ก็เลย รอเดี๋ยวกะว่าจะเก็บเงินซื้อใหม่ แต่แม่บ้านเขาบอก เห็นคอมเมนต์บ้างอะไรบ้าง บางทีแม่บ้านเขาดูคอมเมนต์ไง คนคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างว่ามัน เขาคอมเมนต์ว่าหายไปนาน ไม่เห็นลงคลิปอะไรอย่างเงี้ย แม่บ้านเขาก็เลยไป search หาข้อมูล ทำยังไงจะซื้อโทรศัพท์อะไรยังไงนะครับ ก็ปรากฏว่าก็ไปได้แบบผ่อนอยู่ <coughs> ร้านสะดวกซื้อ CJ นะครับผมก็ผ่อนแบบ ไม่ยากนะทุกคน ใครยังไม่มีมือถือนะครับ ก็ไปผ่อนได้นะ วางเงินดาวน์แล้วก็ผ่อน ทำเรื่องผ่อนไม่ยาก บัตรประชาชนใบเดียวได้เลยนะครับ ก็เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านเขาหรอก แต่ว่าเราไปเอามาแล้ว ผมว่ามันโอเคอะ ก็ ลองดูนะครับ เผื่อใครแบบไม่มีมือถือไม่มีอะไรใช้อย่างเงี้ย หรืออยากจะซื้อให้ลูกแต่ไม่มีกำลังซื้อสดอย่างเงี้ยครับ ก็ลองดูนะครับผม เช้านี้นะครับ เป็นเช้าวันเสาร์ ที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ แป๊บๆก็จะสิ้นปีแล้วนะครับทุกคน ผมอยู่ที่ ลำลูกกาซอย 20 นะครับ ตรงนี้น่าจะประมาณคลอง 4 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ผมมาลงไม้ครับ นี่ มาลงไม้ อันนี้ถนนลำลูกกาปากซอยนะ นี่ก็เป็นโกดังไม้ที่ผมมาลง รถจอดอยู่ข้างใน ตรงเนี้ยผมเคยมา <coughs> ตั้งแต่ประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว มาประมาณ 2 รอบ มาส่งไม้ที่นี่ มาประมาณ 2 รอบ แล้วก็หายไปนาน นะครับ ล่าสุดก็ <coughs> เพิ่งมาส่งเมื่อประมาณ2อาทิตย์ที่แล้ว มาที่นี่1เที่ยวนะครับ แล้วก็ ลูกค้าคนจ้างเขาติดใจ <laughs> ติดใจในการบริการนะครับ ก็เขาเรียกใช้ผมอีกนะครับ ตอนนี้ก็เก็บตรงนี้มาเป็นลูกค้าอีก1เจ้าแล้ว นะครับ ก็ ลงมือนะครับ ร้านนี้ ลงมือผมมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว มาถึง5ทุ่มกว่าก็มานอนอยู่ลานตรงนู้น ก็อย่างที่บอกแหละร้านเนี้ยผมมา ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วอ่ะผมมาประมาณ3รอบ 2รอบน่าจะ3รอบที่ผมเคยมา แล้วก็ไม่ได้มาอีกเลยยาวจนไม้เนี่ยมีการเปลี่ยนมือคนซื้อคนขายมีการเปลี่ยนหมายถึงโบรกเกอร์นะครับที่เอาไม้มาขายที่นี่เนี่ย ก็เปลี่ยนจากเจ้าเดิมผมเคยวิ่งกับเจ้าเดิมไง ก็เปลี่ยนมาเป็นลงไม้เขาขายเองเขาดิวเอง ไม่ผ่านโบรกเกอร์นะครับแล้วก็จ้างรถแบบจร นะจ้างรถแบบจร ได้รถบ้างไม่ได้รถบ้างบางทีก็รอนานนะครับที่เขาบอกผมมานะทีนี้เขาก็เลย ลองโทรมาคุยกับผมมาดิวกับผม ว่าจะสามารถส่งรถให้เขาได้ไหมถ้าหากว่าเขาเรียกต้องการเรียกใช้รถ วันภายในวัน2วันเนี่ยมีให้เขาไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยครับ ผมก็ได้เสนอไปอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ นะซึ่งเขาก็โอเคเรียกใช้ผมประเดิมเที่ยวแรกเลย วาร์ปเลยนะครับ <coughs> หลังจากลงไม้เสร็จ ผมก็รีบดิ่งมาขึ้นงานเลยนะครับ ตอนนี้ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว6 โมง 6 โมงเย็น6 โมงกว่าแล้วเฮ้ยไม่ใช่ดิพูด5 โมงกว่าไม่ใช่6 โมง5 โมงกว่าจะ6 โมงแล้ว นะครับก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยคลุมผ้าไม่สวยเลยเท่านี้ เพราะว่ากระเบื้องเศษ มันวางตะปุ่มตะป่ำแล้ว ป๋าขับฟกลิฟต์แกก็คือผมปล่อยให้แกวางเลย เพราะว่าผมจำได้ว่า แกไม่ค่อยแบบไอ้นี่หรอกเวลาบอกแกแกไม่ค่อยไอ้นี่แกจะมีความคิดส่วนตัวแบบโลกส่วนตัวแกสูง ผมก็เลยปล่อยแกเลยบอกแกแค่ว่าหนักท้าย เอาหนักท้ายนะครับแกก็จัดของแก <laughs> มันก็เลยได้ประมาณนี้แหละคลุมผ้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรทุกคนเราไม่ได้คุมไปประกวดนะครับ เราคุมเอาความปลอดภัยเอาไม่ให้สินค้าเปียกนะครับผมเสร็จแล้ว ก็ เดี๋ยวผมต้องกลับไปห้องไปรับแม่บ้าน ไปอาบน้ำไปกินข้าวอาบน้ำเดี๋ยว สักทุ่ม2 ทุ่มก็จะออกเดินทางนะครับผม เที่ยวนี้ปลายทางก็จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ ลง2ที่ที่แรก ลงร้านนะครับที่ที่2ก็หน้างานประมาณ15 ตัน16 ตันประมาณนี้แหละประมาณ15 ตัน นะครับ ก็ลงร้านไม่เยอะนะครับลงหน้างานเยอะ ก็ ธรรมดาครับภูเก็ต 90% มีหน้างานทั้งนั้นนะครับ ก็ รับชะตากรรมไปนะครับผม พูดถึงงานภูเก็ตนะครับ ก็นึกขึ้นมาได้นะครับผม มันเป็น เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย มันมีเรื่องนึงให้ผมเครียดแบบเครียดมาก เครียดถึงขั้นดิ่งเลย ดิ่งแบบ ดิ่งดาวแบบเฟลไปเลยอะนะครับ ผมด้วยแล้วก็แม่บ้านด้วยนะครับ ที่เครียด เครียดเรื่องอะไรก็เรื่องงาน เรื่องรถคันนี้แหละครับ ก็ต้องเท้าความไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ไหนๆก็ได้เล่าแล้ว เท้าความไปก่อนอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เมื่อประมาณวันเสาร์นะครับผม วันเสาร์เนี่ยผมกลับมาจากใต้นะครับ ผมบรรทุกไม้มาจะเอาไปลงสีคิ้วเมื่อวันเสาร์นะครับ วันเสาร์น่ะเดินทางกลับมาจะเอาไม้ไปลงวันอาทิตย์นะครับผม วันเสาร์ช่วงสายๆเนี่ยเสมียนบริษัทโทรมานะครับ ก็คืองาน L อะครับ งานที่ผมบอกว่า4ชั่วโมงพักก็คืองานตัวนี้แหละนะครับ โทรมาว่าให้ช่วยวิ่งงานหน่อย ไปภูเก็ตนะครับ แต่ผมยังไม่เห็นตั๋วหรอกว่าตั๋วดีหรือตั๋วไม่ดีหรือยังไงนะครับ ก็ตอนแรกอะผมไม่ได้ติดธุระไม่ได้อะไร ผมก็รับปากว่าโอเค ผมจะวิ่งให้ แต่ต้องขึ้นวันจันทร์ เพราะว่าไม้อะผมไปลงวันอาทิตย์ แล้ววันจันทร์ผมมาขึ้น โอเคได้นะครับ ก็ตกลงตามนั้น ทีนี้เสมียนโทรมาคุยกับเสมียนเสร็จประมาณ 10 โมงกว่าหรือ 11 โมงนี่แหละ ประมาณบ่าย2บ่าย3แม่ผมโทรมานะครับว่า อยากให้ผมกลับบ้านไปทำเกี่ยวกับเรื่องแบ่งที่ในที่นี้ก็คือว่าที่บ้านผมอะนะครับ มีบ้านผมบ้านแม่ผมบ้านน้าบ้านป้า3หลัง มันอยู่ในที่แปลงเดียวกันโฉนดเดียวกันผืนเดียวกันนะครับ ทีเนี้ยยายเสียได้2ปีแล้ว แม่กับป้ากับคือญาติพี่น้องเนี่ยก็คืออยากจะแบ่งกันให้มันชัดเจน แบ่งที่กันอะให้เป็น3โฉนด3แปลง3ล็อก ให้มันชัดเจน มันจะได้ไม่มีปัญหาทีหลังนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ใบที่อ่ะใบโฉนดอ่ะมันอยู่ในธกส.ก็เลยไม่มีโอกาสได้แบ่ง แต่ตอนเนี้ยโฉนดอ่ะออกมาแล้วใช้หนี้เสร็จหมดแล้วอะไรแล้วโฉนดออกมาแล้ว ก็จะมาแบ่งที่กัน แม่เขาอยากให้ผมไปเพื่อที่ว่าไปนี่แหละไปจัดการเรื่องนี้แหละ ทีแรกอ่ะแม่เขาจะโอนมาเป็นชื่อผม แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นชื่อของยายแล้วก็โอนมาเป็นของแม่อะไรเงี้ยคือมันต้องมาตามทอดอ่ะทุกคนผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แต่นั่นแหละแม่เขาอยากให้ผมไป แต่ทีนี้ผมก็บอกว่าไอ้ไปเนี่ยผมไปได้นะครับ แต่ไปได้อยู่ได้ไม่นานก็คือจะไปธุระแป๊บๆอ่ะไปได้ แล้วเราก็ถือโอกาสว่าแม่ใหญ่เป็นยายของแม่บ้านผมเนี่ยเขาป่วยด้วยยายก็ป่วยอยู่ป่วยแบบป่วยมานานแล้วไม่มีโอกาสได้ไปดูแลแกสักทีก็เลยว่าอ้าวถือโอกาสไปเลย ทีนี้ผมก็เลยโทรไปยกเลิกคิวงานนะครับ เนื่องจากว่าเราคิดว่าเรายังไม่ทันได้เห็นตั๋ว ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งนะครับ เดี๋ยวพอเห็นตั๋วแล้วก็จะมีข้อครหาว่าเฮ้ยงานลำบากแล้วก็เลยทิ้งงานมันไม่ใช่นะครับ ผมรีบโทรไปบอกก่อน เพราะผมจะไปธุระนะครับ ก็เมื่อวันเสาร์ก็ตัดจบไป คือโทรไปยกเลิกงานเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ทำงานไป ผมก็ไปธุระกลับภายในคืนนั้นเลยแต่ผมไม่ได้อัพไม่ได้อะไรแม้กระทั่งบ้านฟ้าบ้านอะไรผมไม่ได้อัพนะครับเพราะผมไปแบบกระทันหันจริงๆ ไปแบบรีบจริงๆกะว่าไปทำธุระเสร็จแล้วก็ไปนอนกับแม่ใหญ่สักคืนแล้วก็จะกลับ นะครับ ทีเนี้ยไปถึงบ้านผมออกเดินทางวันอาทิตย์ตอนเย็นไปถึงบ้านดึกๆนะครับเช้าวันจันทร์ก็ไปดำเนินการทำธุระเลย ประมาณสายๆวันจันทร์ เจ๊ไลน์ไปบอกว่ามาช่วยวิ่งงานหน่อยไม่มีรถ นะครับ ก็งานตัวนี้แหละงานตัวเดิมนี่แหละ ผมก็ปฏิเสธไปว่าผมยังไม่เสร็จธุระนะครับผมยังไม่กลับ นะครับยังไม่เสร็จธุระก็เลยปฏิเสธไปนะครับ ซึ่งวันนั้นอ่ะเจ๊ก็โอเค ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็จบไปนะครับแต่นะครับ ประมาณ 3-4 โมงเย็นของวันจันทร์น่ะ งานไดนาตี้ไทท็อปอ่ะมันออกเยอะจนจะถึงคิวผมแล้ว เพราะว่าวันอาทิตย์ที่จะเดินทางก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านอ่ะผมไปลงคิวไว้ นะครับลงคิวไว้เพราะว่าเราคิดว่างานตัวนั้นเราเคลียร์จบแล้วไงเคลียร์จบแล้วกลับมาวันกลับมาหลังจากกลับมาจากธุระน่ะเราก็ น่าจะได้งานไดนาตี้ไทท็อปพอดีเราคิดอย่างนี้ไง นั่นแหละผมก็เลยลงคิวทิ้งไว้ วันจันทร์ตอนประมาณ4 โมง เพื่อนโทรไปบอกว่าคิวจะถึงแล้วจะเอายังไงนะครับ จะทิ้งจะปล่อยข้ามหรือจะยังไง นะครับผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็จ้างให้คนมาขับรถไป แล้วก็โทรบอกเสมียนให้ไปจับใบงานถ้าถึงคิวนะ ก็ตามนั้นครับผมก็จ้างคนขับรถไป นะครับแล้วก็ให้เสมียนไปจับใบงานก็ปรากฏว่าได้งานไปพัทลุง นะครับ ไปพัทลุง วันนั้นเป็นวันจันทร์มันขึ้นงานไม่เสร็จนะครับขึ้นได้ที่เดียวแล้วมันต้องไปขึ้นอีก2ที่ นะครับ ก็ ไอคนที่ผมจ้างให้ไปขึ้นงานเนี่ยมันโทรกลับมาว่าพี่จะมาขึ้นเองไหมเพราะพรุ่งนี้มันติดขึ้นงานอีกคันนึง เขาจองตัวมันไว้ นะครับ ก็ต้องเข้าใจว่าเนื่องจากว่าผมไม่ได้ใช้บริการเขาประจำไงนานๆผมใช้ที นะครับก็เขาก็ต้องเอางานหลักเขาเป็นหลักเนาะ เขาจะไปขึ้นงานอีกคันนึงนะครับคันนี้เขาถามผมว่าจะกลับมาไหมหรือยังไง นะครับผมก็เลยตัดสินใจ ว่า ถ้างั้นเราคืนวันจันทร์เนี่ยเรานอนอยู่ที่บ้านกับแม่ใหญ่ สักตี 2ตี 3ก็ตื่นเดินทางกลับมานะครับ ก็วางแผนกับแม่บ้านไว้แบบนี้ นั่นแหละผมก็เลยกลับมา ตื่นมาตี 2กว่าๆเดินทางกลับมามาถึงโรงงานมาขึ้นงานเนี่ยประมาณ เริ่มขึ้นงาน8 โมงผมมาถึง8 โมงกว่า ก็มาขึ้นงานได้พอดี นะครับ ขึ้นงานเสร็จบ่ายสองวันนั้นนะขึ้นงานเสร็จบ่ายสอง นะครับ แล้วก็เดินทางเลย ก็ไปส่งงานที่พัทลุงปกติไม่มีปัญหาอะไร จนผมไปขึ้นไม้กลับ วิ่งขับกลับมาวันนั้นเป็นวันที่6ตอนเย็นประมาณนี้แหละประมาณช่วงนี้แหละ เจ๊โทรไปนะครับ เจ๊เจ้าของรถเนี่ยที่ผมผ่อนกับเขาเนี่ย โทรไป นะครับ คำแรกที่เจ๊พูดนะ รังสรรค์ ไปรับสมบัติไปรับมรดกไปรับสมบัติเสร็จหรือยัง แต่น้ำเสียงเนี่ยคือเราฟังเรารู้เลยว่ามันไม่ปกติผมก็บอกว่าครับตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็ครับ เสร็จแล้วครับ ปิดงวดรถไหม ปิดเลยไหมปิดงวดเลยไหมจะได้จบปัญหาไป เจ๊พูดมาแบบนี้ผมก็เอาละชักเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วเริ่มสงสัยแล้วว่ามันคืออะไรวะ นะครับ ก็ผมก็เลยบอกเจ๊ไปว่าเจ๊จะไปปิดยังไงครับ ไปโอนที่ไม่ใช่มันไม่ได้โอนเป็นชื่อผม นะครับก็คือไปแบ่งงานกันแบ่งที่กันได้คนละงานกว่าแค่นั้นเองนะครับแล้วที่อ่ะ แบ่งได้คนละงานกว่าเอาไปประเมินอ่ะได้แค่ 80,000 ผมจะเอาอะไรมาปิดงวดรถได้ล่ะนะครับแล้วอีกอย่างมันไม่ใช่ชื่อผมเป็นชื่อแม่นะครับ นั่นแหละก็บอกเจ๊ไปว่ามันได้แค่งานเดียวเองงานกว่าๆเองมันไม่พอหรอกครับและอีกอย่างมันเป็นที่บ้านมันไม่ใช่ที่แบบ กว้างขวางอะไรที่จะเอาไปขายแล้วเอามาซื้อรถได้นะครับ ก็ เจ๊ก็พูดต่อมาว่า เธอนี่ยังไม่ทันได้ตายเลยนะหลอกกันซะแล้วนะครับผมก็รู้สึกไม่ดีแล้ว ตอนนั้นน่ะรู้สึกแบบอะไรวะ คืองงหลอกอะไรวะ ผมก็เลยถามว่าผมหลอกอะไรครับเจ๊ ก็เธอหลอกฉันว่าเธออยู่ต่างจังหวัดแต่เธอขึ้นงานแล้วก็วิ่งลงใต้ไปแล้ว ฉันดู GPS ผมก็เลยบอกว่าเจ๊ครับผมจ้างคนขับจ้างคนขึ้นงานครับ เจ๊เขาบอกว่าถ้าเธอจ้างคนขับจริงๆทำไมไม่จ้างมาขับวิ่งงานฉันเธอจ้างไปขับวิ่งงานคนอื่นทำไมผมก็เลยอธิบายว่า ก็งานเจ๊อะคนขับมันต้องไปอบรมนะครับมันขับเลยไม่ได้แต่กระเบื้องไดตี้ไทท็อปเนี่ยมันจ้างใครไปขึ้นจ้างใครไปขับก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ นั่นแหละ ก็เถียงไปแค่นั้นแหละได้เถียงแค่นั้นจริงๆเจ๊เขาก็บอกว่าโอ๊ยอย่ามาพูดเลยเธอหลอก เธอโกหกอย่างงู้นอย่างนี้ว่าผมนะ ไม่เอานะนิสัยแบบเนี้ยไม่เอาเวลามีงานเธอไม่ช่วยเลย เธอทิ้งบริษัทเธอไม่ช่วยเลยเธอไปวิ่งที่อื่นเธอต้องเฉลี่ยกันบ้างสิอย่างงู้นอย่างนี้คือ แกก็ว่าผมหลายคำอ่ะ นะครับจน ผมรู้สึกแบบเฮ้ยอะไรวะ คือเราไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอเราไม่ไอ้นี่ขนาดนั้นเลยเหรอ คือที่ผ่านมาผมไม่เคยพลาดไม่เคยมีปัญหาไม่เคยอะไรเรื่องแบบนี้เลยนะ คือตั้งแต่เริ่มผ่อนรถเริ่มอะไรมานะไม่เคยมีปัญหาเลย นะครับครั้งนี้ครั้งแรกผมเข้าใจว่างานเจ๊อาจจะเยอะแต่มันเยอะตรงช่วง ผมไปธุระแล้วมันช่วงเกี่ยวพันกับงานกระเบื้องไดตี้ไทท็อปนะครับซึ่ง ผมไม่อยากจอดนานไงผมไม่อยากรองานไงนะครับ ผมอยากกลับมาแล้วได้งานเลยอ่ะก็อันไหนได้ก่อนผมก็เอาอันนั้นแต่ผมเข้าใจว่าทำไมไม่เอางานเจ๊ก็งานเจ๊อ่ะมันคนอื่นมันไปขึ้นแทนไม่ได้มันต้องผมกลับมาขึ้นนะครับแล้วงานอ่ะมันมีกรอบเวลาตามกำหนดที่ส่งนะครับตั๋วมันออกมาหลายวันแล้วนะผมก็แทนที่จะรอผมอ่ะ ให้เจ๊หารถคันอื่นมันจะง่ายกว่าผมคิดอย่างนี้ไง นะครับ มันอาจจะเป็นความคิดที่ถูกสำหรับเราแต่ผิดสำหรับเขา ก็เป็นได้นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะที่ผ่านมาเจ๊เขาก็ดีมากเลยแหละนะครับช่วยเหลือก็โอเค support ใน งานเราระดับหนึ่งช่วยแบบถือว่าโอเคนะครับแต่ผมแค่รู้สึกว่าทำไมไม่ฟังเหตุผลผมทำไมไม่ฟังผมอธิบายบ้างทำไมต้องคิดไปว่าผมหลอกผมโกหกทั้งที่ผมกลับบ้านไปทำธุระจริงๆแล้วแม่ใหญ่ก็ป่วยจริงๆผมไม่เป็นบ้ามาโกหกให้แม่ยายให้แม่ใหญ่ผมป่วยหรอก นะครับเขาป่วยจริงๆผมไปดูเขาจริงๆนะครับ แล้วบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันเป็นเรื่องในครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมันก็ไม่จำเป็นต้องมาโพสต์ Facebook ไม่จำเป็นต้องมาลงสื่อโซเชียลซะทุกอย่างนะครับ ก็นั่นแหละ มันก็เลยมีคำพูดอะไรมาที่ว่าทำให้ผมไม่สบายใจอ่ะ จนผมอยากจะคืนรถคันนี้เลยนะ ผมอยากจะคืนเลยนะครับเพราะว่า มันไม่สบายใจอ่ะทุกคนก็บอกตรงๆว่ามันไม่สบายใจถ้าลองให้มันมีความรู้สึกแบบนี้แล้วเนี่ย แล้วอันเนี้ยมันเป็นครั้งแรกไงเพราะที่ผ่านมาผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้ นะครับมีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งต่อไปผมเชื่อว่าถ้าเจ๊ว่าผมครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ต่อไปเนี่ยอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็ต้องมีมาเรื่อยๆนะครับไม่รู้แหละคือคนมันผิดใจกันแล้วอ่ะคนมันเคืองกันแล้วอ่ะ นะครับมันก็ต้องมีนะผมคิดว่านะ มันเลยทำให้ผมแบบ ไม่อยากไปต่อแล้วว่ะ อยากคืนรถอ่ะ นะครับถึงแม้ว่าผมจะเดินมาไกลแล้วอ่ะผมอยากคืนรถแล้วนะครับ ผมรู้สึกอย่างนั้นผมนั่งร้องไห้แม่บ้านนั่งน้ำตาซึม นะครับผมรักรถคันนี้มากนะแม่บ้านเองก็รักรถคันนี้มากนะครับ เพราะเราลงทุนเราทุ่มเทกับรถคันนี้มาก สิ่งของที่มีสมบัติที่มีทุกสิ่งทุกอย่างเอามาลงกับคันนี้หมดนะครับ ผมอยากได้รถคันนี้เป็นของผมนะครับผมอยากไปให้ถึงฝันนะครับผมอยากได้คันนี้ ผม คือเรารักมันมากอ่ะนึกออกไหมแล้วพอเรามาเจอความรู้สึกแบบนี้เจอคำพูดแบบนี้ แม่งดาวเลยนะ รู้สึกแย่ขึ้นมาทันทีรู้สึกท้อขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ผมกับแม่บ้านอ่ะปรึกษากันเลยนะครับว่า จะหาวิธียังไงหาเงินไปซื้อรถ คันใหม่คันอื่น นะครับ โดยที่เราแบบคืนคันนี้ไปแล้วเราก็ไปหาซื้อรถคันอื่นไปวิ่งกระเบื้องไดตี้ไทท็อปไปวิ่งปูนกาวไปวิ่งงานนอกงานอะไรที่แบบว่า มันจะได้สบายใจไงทุกคนมันจะได้ไม่ติดแบบไม่ติดกรอบของเขาอะนะครับ ก็ เราก็พยายามหาวิธีแต่ด้วยความที่ว่าเราไม่มีทุนเราไม่มีเงินนะครับมันทำอะไรไม่ได้ว่ะ นะ เราไม่มีเงินเราไม่มีทุนล่ะต่อให้เราจะเก่งสักแค่ไหน นะครับ ถ้าไม่มีทุนไม่มีเงินนี้แม่งคือจบเลย นะ ก็ ผมไม่รู้จะหาวิธีไหนนะครับเอาเป็นว่า ถ้าใคร มี10ล้อที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ หรือใครมี10ล้อที่คิดว่าผ่อนไม่ไหว นะครับ เอามาให้ผมผ่อนต่อได้นะ ครับขอเป็นระบบผ่อนนะเพราะว่าเงินซื้อสดผมไม่มีหรอกจัดไฟแนนซ์ก็คงไม่ผ่านเพราะว่าผมอะเครดิตไม่ดีนะครับ เครดิตผมเสียนะครับผมติดแบล็คลิสต์ นะครับผม แล้วก็ ถ้าใครเป็นนายทุน นะครับ ที่พร้อมจะ ซื้อรถมาให้ผมผ่อนนะครับ ไม่ต้องแพงครับ10ล้อราคาแสนกว่าบาท 200,000 ก็มี เยอะแยะเลยตอนนี้นะครับราคาไม่ข้าม 200,000 ก็มีผมไม่ต้องการรถรุ่นใหม่ๆหรอกนะครับ ล็อกกี้ KT F17 F18 ได้หมดนะครับผมไม่ติ เอามาเลย ถ้าใครอยากเป็นนายทุนให้ผมนะผมผ่อนให้ได้เดือนละ 15,000 บาท 15,000 บาทผมผ่อนให้ได้ทุกวันที่5นะครับผมมาเลย นะครับถ้าใครจะเป็นนายทุนให้ผมสมมุติคุณซื้อรถมา 200,000 ไปดูรถด้วยกันเนี่ยซื้อ 200,000 คุณบวกดอกไปเลยคุณจะเอาดอกเท่าไหร่คุณจะเอาดอกเท่าตัวผมก็ไม่ว่า นะครับซื้อมา 200,000 บวกดอกอีก 200,000 เอามาหาร48งวดงวดละเท่าไหร่มาเลยเดี๋ยวผมผ่อนให้ นะครับ ถ้าใครเป็นนายทุนใครจะทำแบบนี้ใครทำได้มาเลยครับ ผมรับประกันนะครับ ผมจะไม่ทำให้เสียหายนะครับผมจะไม่ทำให้เสียหายแน่นอนก็ ลองดูนะครับใครมีรถหรือใครมีช่องทางแนะนำผมหน่อยนะ ผม ในระหว่างนี้ผมก็จะขับไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆก่อนนะครับถ้าผมมีช่องทางเมื่อไหร่ก็ ไปเมื่อนั้นนะครับผม ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับเผื่อใครจะมีช่องทางเผื่อใครจะ มีทุนที่อยากจะมาทำอยากจะมาสนับสนุนผมนะครับผมจะไม่ลืมบุญคุณเลยนะครับพูดกันตรงๆเลยเผื่อมีนะครับแต่ถ้าไม่มีจริงๆไม่มีช่องทางจริงๆผมก็คงต้องทำไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็พยายามค่อยๆเก็บเงินนะครับ อาจจะเดินอาจจะเก็บได้ช้าอาจจะทำไปแบบ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพราะ จะไปปุบปับเลยอ่ะ เราไม่ได้มีเงินไปซื้อรถคันอื่นไงเราไปเลยไม่ได้ไง ก็ฝากด้วยนะครับผม เขาเรียกอะไรอ่ะ ผมรู้สึกแย่แล้วอ่ะผมเสียความรู้สึกแล้วอ่ะผมคิดว่า กำลังใจในการทำงานอ่ะมันก็คง หมายถึงทำอยู่จุดนี้นะ มันก็คงไม่เต็มร้อยเหมือนเดิมแล้วแหละนะครับ ก็ อยากจะเฟดตัวเองออกไป อยู่ในโหมดที่เป็นอิสระจริงๆอ่ะนะครับ คืออันเนี้ยมันอยู่ในกรอบไงถ้าเราไปวิ่งที่อื่นมาก ก็อย่างนี้แหละก็โดนแบบนี้แหละนะครับ แต่ถ้าเราวิ่งที่นี่วิ่งแต่ที่นี่ที่นี่ที่นี่ ร่างกายผมก็ไม่ไหวทุกคนมันมีแต่งานแบกงานยกนะครับเนี่ยอย่างเที่ยวนี้เต็มลำนะครับ ผมไม่ไหวจริงๆนะครับแต่ถ้ามันมีเที่ยวละ200กล่อง300กล่องผมไม่กลัวหรอกนี่เที่ยวละ800 900เที่ยวละเต็มลำมันหนักนะครับมันไม่ไหวนะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องไปหาวิ่งงานตัวอื่นเพื่อที่จะได้ทุเลาร่างกายผมลงบ้างนะครับ แต่มันกลับกลายเป็นว่า ผมไม่ช่วยเขา นะครับผม ก็แล้วแต่จะคิดไม่เป็นไรครับเพราะผมบอกแล้วที่ผ่านมาเจ๊เขาก็ดีก็โอเคหมด เจ๊เขาอาจจะโมโหหรือจะหงุดหงิดอะไรมาก็ไม่รู้แหละ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมรับผิดเองผมโกหก ผมยอมรับ ผมรับผิด ให้เจ๊ก็ได้ว่าผมโกหกแล้วแต่เจ๊จะคิดเลยนะครับ ผมยอมรับให้นะครับถ้าเจ๊คิดแบบนั้น โอเคครับตามนั้นนะครับผม ใครมีก็ช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยมันอาจจะ ไอ้นี่หน่อยเนาะนะครับก็ ไหนๆก็ได้พูดแล้วก็ถือโอกาสพูดไปเลยนะครับผมไปผมขึ้นงานเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรับแม่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้ก็กลับมาทำคลิปปกติแล้วมีโทรศัพท์มีอะไรแล้วแล้วก็พยายามจัดการกับความคิดตัวเองความรู้สึกตัวเองให้มันไปต่อ ได้ก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ